แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 72 สมุดบัญชี มีพี่ชายเป็นจวีเหรินก็อวดดีเพียงนี้เหมือนจะให้ความสำคัญกับจวีเหรินมากจริงนะ แม้แต่บุตรชายนายอำเภอนางยังเคยคิดแผนทำร้ายเลย แค่จวีเหรินคนเดียวแล้วจะอย่างไร ซ่งสือชูหมุนตัวเดินจากไปเสินเจินจูนจูมจมูกตัวเองไว้ จ้องมองแผ่นหลังของซ่งสือชูอย่างโกรธเคืองจวีเหรินเซินไหวรั่วที่เลี้ยงฉลองประกาศข่าวดีในลานบ้านบังเอิญเห็นเรื่องที่เกิดขึ้นด้านนอก แววตาก็เกิดความสงสัย แต่ว่ายามนี้ผู้คนมากมายอยู่ที่นี่ไม่ใช่เวลาที่จะจัดการกับเรื่องพวกนี้ มองซ่งสือชูที่เดินจากไปเซินไหวรั่วกำชับให้หยวนซื่อไปดูเซินเจินจู หัวหน้าหมู่บ้านรอให้ทุกคนมาถึงบ้านตระกูลเซินเขาก็ชมเซินไหวรั่วยกใหญ่ ชื่อเสียงอย่างจวีเหรินในหมู่บ้านนี้มีน้อยนัก ยามนี้หมู่บ้านเข้าซานมีจวีเหรินหนึ่งคนหัวหน้าหมู่บ้านจะตื่นเต้นก็ไม่แปลก เซินไหวรั่วตั้งใจต้อนรับ ส่วนอีกด้านหนึ่งซ่งสือชูก็กลับถึงบ้านตัวเอง ก้มหน้ามองซ่งวินที่แววตาเป็นกังวล เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ซ่งสือชูเลิกคิ้ว แววตาของซ่งวินตื่นตระหนกและถามอย่างรีบร้อน ท่านแม่ข้าได้ยินมาว่าบัณฑิตคนนั้นได้เป็นจวี่เหรินแล้ว แล้วเกี่ยวอะไรกับพวกเราด้วยถ้าหากเจ้าอิจฉาที่เขาได้เป็นจวี่เหริน เจ้าก็ตั้งใจเรียนหนังสือผ่านไปอีกไม่กี่ปีให้แม่เจ้าได้ดีใจสักหน่อยซ่งสือชูปวดหัว คนอื่นคิดว่านางลืมเซินไหวรั่วไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เหตุใดเจ้าเด็กคนนี้ยังมาสงสัยนางอีก หรือว่าความรักของนางในช่วงเวลานี้ได้เอาไปเลี้ยงหมาน้อยไปหมดแล้ว ซ่งสือชูมองซ่งวินตั้งแต่หัวจรดเท้า ซ่งวินถูกมองจนขนลุก ท่านแม่ท่านเคยพูดหลายครั้งว่าจะปล่อยบัณฑิตไปหลายครั้งมาก ครั้งนี้อดทนอีกสักนิดโดยเฉพาะยามนี้อาจารย์กู้ยังไม่อยู่บ้านอีกไม่มีคนคอยดูท่านข้า เจ้ายังคงเข้าใจแม่เจ้าอย่างดีใช่สิข้าเป็นคนไร้ศีลธรรม ซ่งสือชูพูดแล้วทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บซ่งสือชูหรี่ตาลง นางกระโดดออกจากกำแพงไป และเห็นหนานเฉินลื่นล้มอยู่บนพื้น ซ่งสือชู เข้าใจแล้วว่าเหตุใดลูกชายถึงถามเช่นนั้น เพราะถูกยุยงจากคนใต้บังคับบัญชาของกู้จิงหยวนตรงหน้านี้นี่เอง เช่นนั้นหรือเหตุใดกันล่ะ เป็นไปได้หรือไม่ที่กู้จิงหยวนจะมีรสนิยมประหลาด ตกหลุมรักหญิงสาวชาวบ้านเช่นนางคนนี้ คิดถึงครั้งแรกที่เจอกู้จิงหยวนสายตาของนางก็ต่อต้านออกมา ซ่งสือชูเม้มมุมปาก จ้องหนานเฉินสักพัก กู้จิงหยวนให้พวกเจ้ามาสอนลูกชายข้าเช่นนี้เช่นนั้นหรือ ไม่ใช่แม่นางซ่งอย่าเข้าใจผิด ไม่ใช่คนในหมู่บ้านลือกันว่าท่านและเจ้านายข้ามี สมองของหนานเฉินก็ตอบกลับอย่างรวดเร็ว ไม่กล้าบอกความจริงว่าซ่งวินเป็นบุตรชายของกู้จิงหยวน จึงพูดหาเหตุผลออกมาตามอำเภอใจ มีข่าวลือเช่นนี้ในหมู่บ้านเจ้านายของพวกเราก็ไม่ได้ปฏิเสธ นี่ไม่ยามนี้เจ้านายไม่อยู่พวกเราก็ต้องดูแล หนานเฉินพูดแล้วลุกขึ้นมาจากพื้น เห็นซ่งสือชูหรี่ตาลงจนเป็นเส้นเส้นเดียวกัน ทันใดนั้นก็เกิดลางสังหรณ์ไม่ดีขึ้นมาจึงเอ่ยขึ้นมาว่า ข้าเจอป่าโตตงขนาดใหญ่บนภูเขา พวกเราจะผลิตโตตงก็ไม่ต้องกังวลเรื่องวัสดุอีกต่อไปแล้ว ซ่งสือชูเยาะเย้ยและพูดเตือน หลังจากนี้ถ้ายังกล้ามาทำลายความสัมพันธ์แม่ลูกของพวกข้า เจ้าก็ไปเป็นแม่ให้ลูกชายข้าเองเถอะซ่งสือชูพูดไปก็เดินขึ้นไปบนภูเขา นางอยากดูว่าป่าโตตงจะใหญ่สักเพียงใด อยากจะรู้ถึงแม้ฝาปิดแต่ละกระป๋องจะใช้ยางโตตงไม่มากนัก แต่ถึงอย่างไรผู้ใดก็มาขวางสมาคมฉีเซิงที่ทำธุรกิจมิได้ อีกทั้งกระป๋องยังบรรจุสุญญากาศ ไม่มีปัญหาเลยถ้าเก็บรักษาไว้1 ปีซื้อได้ไม่เยอะเท่าไหร่ กำลังการผลิตยางโตตงก็ไม่เพียงพอ หนานเฉินรีบวิ่งไปด้านหน้าซ่งสือชูเพื่อนำทาง เป็นแม่ให้ซื่อจื่อน้อยคนนี้หรือ อยากจะฆ่าตัดตอนเขาใช่หรือไม่ แค่คิดก็กลัวขึ้นมาแล้ว เดินขึ้นมาบนภูเขามองเห็นป่าผืนใหญ่ ถ้าหากคิดตามความเร็วในการผลิตยางโตตงในยามนี้ต้องใช้เวลาถึงครึ่งปี ซ่งสือชูรู้สึกโล่งใจ ในฤดูใบไม้ผลิก็เริ่มปลูกโตตงในปริมาณที่มากพอ เพื่อใช้ในการผลิตยางโตตง อดทนที่จะไม่ไปทำเรื่องไร้ความคิดพวกนั้นเพื่อทำเรื่องนี้ หลังกลับมาจากบนเขาซ่งสือชูเห็นเซินหวายรั่วยืนอยู่หน้าประตูบ้านของนาง ซ่งสือชูหยุดฝีเท้าลง ในมือของเซินหวายรั่วถือขนมไว้2 ถุงพอเห็นซ่งสือชูกลับมา รอยยิ้มก็เข้ามาแต้มบนใบหน้าและเอาขนมที่อยู่ในมือยื่นให้นาง ข้าได้เป็นจวี่เหรินแล้วขอบใจเจ้ามาก มีความทรงจำบางอย่างแวบเข้ามาในสมองซ่งสือชู ปีนั้นเจ้าของร่างยังไม่เสียตัวตอนที่ยังไม่ได้คลอดซ่งวินออกมาเคยดูแลเซินหวายรั่วอยู่บ่อยๆในตอนนั้นนางทำทุกอย่างเพื่อให้เซินหวายรั่วได้เรียนหนังสือ นางทำความสะอาดของใช้ในบ้านอย่างสะอาดสะอ้าน แม้แต่กินข้าวก็ยังกินไม่อิ่มเจ้าของร่างเดิมกินข้าวไม่เยอะนัก และมักจะแอบเอาอาหารที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งมาให้เซินหวายรั่ว ในตอนนั้นอายุยังน้อยหนุ่มน้อยสาวน้อยน่าจะ 13-14 ปี ความรู้สึกเรียบง่ายและจริงใจ หลังจากนั้นเจ้าของร่างเดิมเสียตัวและเซินหวายรั่วก็สอบเป็นบัณฑิตได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปหมดซ่งสือชูไม่ได้รับของจากเขา เพราะเขาต้องขอบคุณเจ้าของร่างเดิมมิใช่นาง อีกทั้งยังขนมเล็กๆน้อยๆพวกนี้เอามาใช้หลอกผู้ใดกัน ถ้าหากอยากขอบคุณจริงๆก็เอากำลังกายกำลังใจที่เจ้าของร่างเดิมเสียไปในหลายปีชดใช้คืนให้นางเป็น2 เท่าสิ เซินจวี่เหรินที่นี่ไม่ต้อนรับท่าน ท่านก็เป็นปัญญาชนคนเรียนหนังสือคนหนึ่ง น่าจะรู้ว่าไม่ควรเข้าใกล้หญิงมีสามีมากเกินไปไม่เช่นนั้น ซ่งสือชูพูดจบดาบในมือของหนานเฉินก็ถูกชักออกมาจากฝักทันที แสงของดาบสะท้อนลงบนร่างกายเซินไหวรั่ว เซินไหวรั่วหยุดฝีเท้าลงและชักมือที่ยื่นออกไปกลับมา สายตาของเขาจ้องไปที่ซ่งสือชูเขาเป็นผู้ใดกัน แล้วเกี่ยวอะไรกับเจ้า ซ่งสือชูพูดไปก็เดินเข้าไปในบ้านตอนสาวเท้าเข้าไป ยังเห็นสายตาของเซินไหวรั่วมองตามเงาของนาง มีความเจ็บปวดที่ไม่ยินยอมส่งผ่านมาทางแววตา ซ่งสือชูแทบจะอ้วกออกมา แววตาเช่นนี้มันหมายความว่าอย่างไร เป็นไปได้หรือไม่ที่นางจะกลายเป็นหญิงชั่วในสายตาเขาไปแล้ว คนประสาท โยนออกไปโยนออกไปไกลๆหน่อยซ่งสือชูพูดจบหนานเฉินก็ดีใจยกใหญ่ เขาหิ้วเซินไหวรั่วเดินไปจนถึงบ่อส้วมในหมู่บ้านแล้วโยนลงไปในบ่อ คางคกอยากกินเนื้อห่านฟ้าเจ้าไม่ไปส่องกระจกดูสภาพตัวเอง ไหล่แบกอะไรไม่ได้มือก็หยิบจับอะไรไม่ได้หน้าขาวๆนี้ยังต้องอาศัยสตรีเลี้ยงดูยังมายุ่งวุ่นวายถึงบ้านสตรีไม่จบไม่สิ้นสิ้นหน้าไม่อาย ถุย หนานเฉินถมน้ำลายลงไปในบ่อส้วมและหมุนตัวเดินจากไป เซินไหวรั่วป่วยครั้งหนึ่งก็ปาเข้าไป1 อาทิตย์ ตามหลักการแล้วคนที่เป็นจวีเหริน น่าจะถูกเชิญชวนไปงานเลี้ยงมากมาย แต่เซินไหวรั่วที่นอนป่วยติดเตียงไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะออกไปที่ใด ซ่งสือชูนั่งอ่านหนังสืออยู่ในบ้านของตนเอง ในยามนี้จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านนอกเสี่ยวหุยวิ่งออกไปด้านนอกก่อน ซ่งสือชูเงยหน้าขึ้นเห็นฉีเซิงกอดกล่องใบหนึ่งเดินเข้ามา รอยยิ้มบนใบหน้าของซ่งสือสูก็สดใสขึ้นมาทันที จ้องฉีเซิงรายได้ของเดือนนี้ออกมาแล้วหรือ ออกมาแล้ว300ตำลึงของเจ้ากำไร3ส่วน ฉีเซิงพูดไปและยื่นบัญชีให้ซ่งสือชู ซ่งสือชูเปิดอ่านและวางบัญชีลงอีกด้าน บัญชีเล่มหนาคงจะต้องใช้เวลาอ่านนานหน่อย แต่ว่า300ตำลึงก็เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในยามนี้แล้ว ส่วนบัญชีตอนกลางคืนค่อยส่งไปให้ซ่งซูซู ยามนี้ซ่งซูซูเป็นนักบัญชีที่เก่งกาจโด่งดังไปเรียบร้อยแล้ว บัญชีต้นปีนี้ไม่ควรให้นักบัญชีต้นปีนี้คิด ส่วนของที่ยืมก็ต้องมีดอกเบี้ยและดอกเบี้ยก็ต้องพอดีกัน ทำสำเนาบัญชีต่างๆเป็นต้น เมื่อชาติที่แล้วนางก็ไม่ใช่นักบัญชี เข้าใจแต่เพียงอะไรง่ายๆและผิวเผินเท่านั้น แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 73 โยคะ ซ่งสือชูหยิบบัญชีขึ้นมามองฉีเซิงยังไม่ไปอีกหรือ ไปที่ใดกัน อีกสักพักท่านแม่ข้าก็จะมาแล้ว พวกเจ้าจะฝึกโยคะอะไรกันนั่นมิใช่หรือขอข้าดูหน่อยได้หรือไม่ ซ่งสือชูกลอกตา ถึงแม้จะอยู่ในยุคสมัยที่เปิดกว้างของคนรุ่นหลัง แต่ก็ยังมีคนที่ชอบเก็บตัวบางส่วนปฏิเสธที่จะถูกมองในขณะเล่นโยคะ ยามนี้ในยุคศักดินาเช่นนี้เรื่องมารยาทเข้มงวดยิ่งกว่า โยคะไม่ใช่การฝึกวรยุทธ์จะให้คนอื่นมาดูได้อย่างไร ฉีเซิงขมวดคิ้วแม่นางซ่งไม่ยินดีหรือ ข้าไม่ยินดีถ้าหากคุณชายฉีเซิงรู้สึกเบื่อหน่าย สามารถไปเดินเล่นในหมู่บ้านกับลูกชายข้าได้ ทิวทัศน์ของหมู่บ้านข้าวสารไม่เลวผู้คนก็ค่อนข้างเรียบง่าย ไปสัมผัสสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมที่ดี นี่อาจเทียบไม่ได้กับการดูโยคะนักซ่งสือชูแนะนำ หลังจากพูดจบทันใดนั้นดวงตาก็เป็นประกาย ราวกับว่าคำพูดของตัวเองช่างมีเหตุผลมากเหลือเกิน เมืองถงติดภูเขาใกล้แม่น้ำทัศนียภาพดึงดูดผู้คน ถ้าหากขุดลอกให้เป็นเขตชมวิวทิวทัศน์ ถ้าหากเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นนั้น ในหมู่บ้านก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง เพียงแต่ว่าไม่มีถนนเรียบๆถนนบนภูเขาเดินทางไม่สะดวกคดเคี้ยวเลี้ยวลด คาดว่าผู้คนภายนอกคงไม่เต็มใจมาสถานที่เช่นนี้เท่าไรหรอก คนรุ่นหลังมีประโยคที่พูดกันไว้อย่างไม่มีผิด อยากร่ำรวยต้องสร้างถนนก่อน เพียงแค่มีถนนเรียบยังต้องกังวลว่าจะไม่รวยอีกหรือ ปูนซีเมนต์ทำขึ้นมาอย่างไรกันนะ เหมือนจะต้องใช้หินปูนดินเหนียวผงแร่เหล็กผสมตามสัดส่วน หลังจากผสมเสร็จแล้วเข้าสู่กระบวนการเผาไหม้ ควบคุมอุณหภูมิที่ประมาณ 1,450 องศาผลิตภัณฑ์ที่เผาไหม้แล้วเรียกว่าปูนเม็ด ยังไม่เป็นซีเมนต์ต้องดำเนินการแปรรูปต่อไป ปูนเม็ดและยิปซัมนำมาบดผสมกันตามสัดส่วน ณ เวลานี้ถึงจะเรียกว่าปูนซีเมนต์ เพียงแต่การเผาไหม้ปูนซีเมนต์ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศอย่างมาก และยุคสมัยนี้คงไม่มีรถพ่วงขนาดใหญ่และรถบรรทุกของหนักไปไปมามา จากเหนือจรดใต้และถ้าความต้องการสำหรับพื้นที่ไม่สูงมาก ก็ใช้ปูนซีเมนต์ที่ทำออกมาไม่ได้ คิดกลั่นกรองในสมองสักพักซ่งสือชูยังคงคิดว่าทำปูนซีเมนต์ออกมาน่าจะดีกว่า ไม่มีทางเลือกอื่น มีถนนปูนซีเมนต์แล้วนางก็สามารถสร้างจักรยานออกมาได้แล้ว มีจักรยานแล้วก็จะสามารถพัฒนาธุรกิจไปรษณีย์ได้ พนักงานไปรษณีย์ทุกคนขับจักรยานคนละคัน สัญจรผ่านถนนคอนกรีตในชนบทพอถึงหมู่บ้านก็เอาพัสดุส่งออกไป เย่ อาชีพที่ทำให้รู้สึกถึงยุคสมัยก่อนมักจะทำให้ผู้คนลืมไม่ลง ดังนั้นจึงต้องการเงินทุน เรื่องทำถนนเช่นนี้ไม่สนว่าอยู่ในยุคสมัยไหนก็ล้วนเป็นเรื่องใหญ่ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก ซ่งสือชูคิดไปสายตาก็มองไปที่ฉีเซิงอีกครั้ง ฉีเซิงรู้สึกเย็นสันหลังวาบจู่ๆก็รู้สึกไม่สบายขึ้นมาเล็กน้อย ถูกซ่งสือชูจ้องเช่นนี้เหมือนว่าเขาตกเป็นเป้าสายตาของสัตว์ป่าอันตรายอย่างไรอย่างนั้น เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่ข้าจะออกไปเดินเล่นข้างนอก จะไปหาลูกชายเจ้า ฉีเซิงพูดไปพร้อมกับวิ่งไปที่ห้องสมุดของซ่งวิน อยู่ไกลจากซ่งสือชูบ้างแล้วเขาถึงค่อยๆรู้สึกปลอดภัยขึ้น ซ่งอวินพาฉีเซิงเดินออกจากประตูบ้านเดินตรงไปที่ริมแม่น้ำ ตั้งแต่บ้านเริ่มมีเงินเขาก็ไม่เคยได้มาที่ริมแม่น้ำอีกและไม่ได้จับปลาอีกเลย ท่านแม่เป็นคนหลอกลวงทั้งยังบอกเขาว่าจะสอนจับปลาอีก เชอะ ซ่งอวินคิดไปก็หยิบฉมวกจับปลาและเดินไปแทงตัวปลาที่อยู่ในแม่น้ำ ซ่งวินผู้มีความรู้เพียงน้อยนิดเกี่ยวกับการหักเขิงแสงแทงปลาขึ้นมาได้หนึ่งตัวอย่างราบรื่น ทันใดนั้นก็คิดหาวิธีทำเงินต้มปลาอร่อยๆทอดปลาเล็กปลาน้อยก็อร่อย ถ้าหากโรยพริกสีแดงฉานในบ้านลงไปแล้วปิ้งกินล่ะ พอคิดถึงตรงนี้ร่างกายของซ่งวินก็กระฉับกระเฉงขึ้นมาทันที สบาย ชีเซิงหยิบไม้ขึ้นมาจากพื้นและเริ่มแทงปลา แต่ไม่เคยได้ยินเรื่องการหักเขิงแสงและการสะท้อนของแสงเลย ชีเซิงมองเห็นปลา5ตัวมากที่สุดที่น่าจะแทงได้1ตัว อาจเพราะปลาตัวนี้โง่นิดหน่อยจึงว่ายน้ำช้า ส่วนอีกด้านหนึ่ง เฉินฮูหยินมาที่หมู่บ้านพร้อมกับเสื้อผ้าจากห้องตัดเสื้อที่ช่างเป็นคนเย็บ ลงจากรถมาเห็นซ่งสือชูอยู่ที่กำแพงด้านข้างเฉินฮูหยินถามแม่นมเติ้งที่อยู่ข้างๆว่านี่คือบ้านที่ฉีเซิงเป็นคนสร้างใช่หรือไม่ แม่นมเติ้งยิ้มออกมาไม่ใช่เจ้ากะคุณชายแค่รู้สึกว่าสถานที่แห่งนี้ฮวงจุ้ยดี ทำให้โชคชะตาของเขาดีขึ้นจึงซื้อที่ตรงนี้เอาไว้ฮวงจุ้ยดีเขาเคยเรียนเกี่ยวกับฮวงจุ้ยหรือเฉินฮูหยินถามขึ้น พาแม่นมเติ้งเคาะประตูและเดินเข้าไปด้านใน บ้านที่ซ่งสือชูอาศัยอยู่สะอาดเรียบร้อย ด้านในเลี้ยงกระต่ายไว้หนึ่งตัวทั้งยังมีไก่และเป็ดกระจัดกระจายไปทั่ว แต่ว่าบ้านถูกเก็บกวาดอย่างสะอาดสะอ้านบนพื้นไม่มีขี้ไก่ในอากาศก็ไม่มีกลิ่นเหม็น หาได้ยากยิ่งนัก ถึงแม้เฉินฮูหยินจะเป็นฮูหยินของนายอำเภอ แต่ก็เพราะว่าเป็นฮูหยินของนายอำเภอนี่แหละ ถึงได้รู้ว่าชีวิตของเกษตรกรธรรมดาธรรมดานั้นยากลำบากเพียงใด หยินผิงพาเฉินฮูหยินเดินไปที่ห้องรับแขก ตอนที่เฉินฮูหยินเดินเข้ามาซ่งสือชูยังถือกระดาษและพู่กันวาดวาดเขียนเขียน อยู่ค่อยๆเขียนวิธีการทำปูนซีเมนต์ออกมาใหม่อย่างช้าๆน้องซ่ง เจ้าคิดว่าเสื้อผ้าชุดนี้เหมาะกับข้าหรือไม่ เฉินฮูยินโบกไม้โบกมือและแม่นมเติ้งก็หยิบเสื้อผ้าออกมาให้ ซ่งสือชูเหลือบมองเสื้อผ้าเนื้อผ้านุ่มสบาย เนื้อผ้าไหมสัมผัสได้ถึงความนุ่มลื่นถ้าหากสวมใส่บนร่างกายคาดว่าเนื้อสัมผัสคงไม่เลว ได้สิพี่เฉินเชิญทางด้านนี้ซ่งสือชูพาเฉินฮูหยินเดินไปในห้องว่างอีกห้องหนึ่ง สาวใช้ที่แม่นมเติ้งและเฉินฮูหยินพามาเฝ้าอยู่ด้านนอกห้องฝึกโยคะเพื่อลดน้ำหนัก แน่นอนว่าไม่ใช่ว่าใครหน้าไหนก็สามารถเดินเข้ามาได้ ห้องนี้ปกติมีแค่ซ่งสือชูที่เข้ามาและเฉินฮูหยินเป็นแขกคนแรก แม้แต่กู้จิงหยวนก็ยังไม่เคยเห็นห้องนี้เลย กำแพงห้องทั้งสองด้านติดกระจกบานใหญ่เอาไว้ วินาทีที่เดินเข้าไปในห้องเฉินฮูหยินตกใจสั่นสะท้านไปทั้งร่าง จ้องเงาสะท้อนในกระจกมึนงงเหมือนอยู่ในความฝันค่อยๆเข้าใกล้กระจก ยื่นมือไปสัมผัสเงาในกระจกสัมผัสได้จริงหรือไม่ คล้ายว่าจะได้รับความตื่นตระหนกตกใจจึงรีบดึงมือกลับทันที น้องซ่งเฉินฮูหยินจ้องซ่งสือชูแววตาเต็มไปด้วยความตะขิดตะขวงใจรู้สึกทำอะไรไม่ถูก นี่คือกระจกสามารถสะท้อนเงาคนทั้งคนออกมาได้ ส่องกระจกยืดเส้นยืดสายปรับท่าทางถึงจะสามารถพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว ซ่งสือชูพูดไปก็หยิบเชือกกระโดดออกมาสองเส้น เฉินฮูหยินรับเชือกมาใบหน้ายังคงสับสนจ้องเงาตัวเองในกระจก สักพักก็จับแก้มของตัวเองสักพักก็เบิกตาโต จ้องสิวหัวดำที่จมูกของตนเองแม้แต่แป้งผัดหน้าบนใบหน้าก็ยังรู้สึกอึดอัดและน่าเศร้า หน้าตาของข้าเป็นเช่นนี้หรือเอวข้าหนาขึ้นเล็กน้อยใช่หรือไม่ไหล่ของข้าก็หนา เฉินฮูหยินพึมพำอยู่นานท่าทางเรียบร้อยในชีวิตประจำวันของฮูหยินใหญ่หายไปหมดสิ้น พึมพำอยู่นานสองนานถึงได้เงียบลง มองไปที่ซ่งสือชูนี่คืออะไรหรือ นี่คือกระจกเงาหลังจากซื้อกระจกมา ก็ใส่ประหลอดไว้ด้านบนหนึ่งชั้นจึงกลายเป็นกระจกเงา ซ่งสือชูพูดไปก็นวดเอวตัวเองไปทำกระจกขึ้นมาหลายๆบานไม่ง่ายเลยจริงๆประหลอดคืออะไรฮูหยินใหญ่ขมวดคิ้ว เมื่อเป็นเรื่องที่นางไม่ถนัดจู่ๆก็รู้สึกไม่มั่นใจขึ้นมา ซ่งสือชูส่ายหน้าพี่ไม่ต้องสนใจหรอกว่าประหลอดคืออะไร เริ่มฝึกโยคะกันเถอะโยคะต้องใช้ความอดทน ถึงจะเปลี่ยนแปลงร่างกายได้ยามนี้เริ่มฝึกท่าพื้นฐานกันเถอะ ซ่งสือชูพูดไปแล้วก็ยืนอยู่ด้านหน้าเฉินฮูหยินและเริ่มสาธิต